อืม
ซื้อตู้ไม้พี่น้องมาเบิ่งก็ซื้อตู้ไม้ <laughs> ซื้อตู้ ซื้อตู้กับเตียงไม้เตียงน้อยเตียงน้อยนี่เอาไว้ห้าย่ามหลานน้อยหลานชายมานอนน้ำห้าอีอ่อยมา
เอาเตียงพับได้จังซี่แม่นบ่
เออห้าอีอ่อยมามานอนเตียงใหญ่กูก็นอนเตียงนี่นะกูอันกูอันนี้
อืม แม่นเตียงอันนี้ก็นอนทับสองคนแย่กันแล้วก็นอนกับบักงิ้วก็แย่
เอ้ยกูอึดอัดกูอึดอัดกูนอนบ่ได้แล้วเบิ่งสุดไหมข่อยพี่น้อง
มันขึ้น
สุดไหมข่อยงามงามเด้นะ ข่อยคับตอนเนี้ยข่อยคับแต่ว่าข่อยก็สิพยายามเก็บไว้ บ่ใส่ถุงแล้วล่ะเนาะ
บ่ต้องไปใส่ดอกมีตู้แล้ว
เออ เนี่ย
อันนี้อันเก่าติละติ
หยัง
เนี่ย
เตียง
สุดไหมข่อย
ไม่
สุดนี่
ไม่ไม่
สุดนี่ก็ยังพอลงได้เบิ่งสินไหมข่อยที่ละพี่น้อง สุดไหมข่อย ข่อยซื้อตู้ไม้ข่อยสิเอาใส่ไว้สุดไหมนี่มื้อนั้นเขาก็นุ่งนี่ล่ะเขาบ่ได้ซักยากเขาก็เบิ่ง งามบ่พวกจะว่าสินไหมข่อยนะ นะ อันนี้มันมันหลุดมันบ่แน่นใส่น้ำกันหนีบใส่น้ำกันบ่
ต่างหาก
เบิ่งสุดไหมข่อยสุดนี่ครับสุดนี่ครับไปน้อยนึงแล้วแต่ว่าข่อยก็สิ ครับไปน้อยนึงแล้วข่อยใส่พอดีตอนปีใหม่ปีกายข่อยใส่พอดีงามงามข่อยไปงานแต่งค่ะตัดแต่โดนแล้วล่ะแต่ว่า
รถ เจ้าของกันรถหุ่นใช่เหรอ
เอ้ย ก็สิลดนั่นล่ะ
เตียงยากยากอยู่
เออก็ไม้แท้เนาะไม้แท้เด้อจ้ะเด้อนี่
ไหมเด้อเนาะ
นี่ไม้แท้ นี่
อันนั้นไหมอีเหลี่ยมแต่นั่นน่ะนั่นน่ะมีคอไอ้นั่นน่ะตีนแดงนั่น
อันนี้ นี่ไม้แท้ มาเบิ่ง
อืมมีแต่ไหมหมดน่ะ
มีแต่ข่อยตัดไหมมีแต่ไหมเด้อนี่จ้ะ นี่ นี่ พวกจะเบิ่งติล่ะอันนี้ก็ไหม
อืม อันนี้ข่อยเฮ็ดครั้งแรกนี่ข่อยหัดฝึก
เออ นี่ไหมแม่นไหมเบิดเด้อนี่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 
มัดครั้งแรก อืม
นี่เห็นบ่ นี่ตัวนี้แห้งงามตัวนี้สิไปตัดไหม นี่
เอาตัวนี้บ้านตัดอืม
เออตัวนี้บ่ทันตัด สิไปตัดอัดอย่างดี
หัดมัดให้ข่อยหัดมัดคือหัดมัดหลายแล้วมีที่พร้อมเด้นะของเงินหลาย
ก็สิใส่
ตู้ให้มันเต็มกัน
หมู่นี่เป็นหมู่นี่หมู่นี่เป็น หมู่นี่เป็นได้ทุเรศแต่ว่าตัวนี้ไหมอยู่เนี่ยตัวนี้เป็นผ้าสุโขทัยสั่งมา
มันเป็นสองห้องแม่นบ่ในตู้น่ะสี่ประตู
แม่นทางนั้นอีกอันนึงนี่ นี่
งามนี่แหละเนาะ
ต้องแบบมาตรฐานก็กัน
บ่ต้องเอาห้าวเข้ามาบาดนี้
อ้าวบ่ได้ใส่
ใส่แตะตู้
อืม อันนี้ หลาน
น้อยกว่านี้บ่มีติ
หืม
น้อยกว่านี้มีบ่
อีหยัง
ตู้รุ่นแบบนี้
โอ้ยนี่ กูมึงยังห่วงกึ่งจึงจึงกูบอกสิเปลี่ยนให้มึงยัง
สอง สองประตูโอ้ยเดี๋ยวโอกาสหน้าจังเปลี่ยนบ่ยากเด้อล่ะ
สร้างแม่มึงสิ นี่นี่
ข้อยบ่ได้ยากดอกข้อยน่ะ
นี่สิไม้ถุงมือ
คันข้อยเอาข้อยก็สิเอาตู้น้อยกว่านี้เพราะว่าข้อยบ่นั่น พุ่นล่ะมีนานจักหน่อยพุ่นล่ะจังซื้อก็ได้ ค่อยขยับขยายไป
เสียเสียตัดกระนุ่งบ่ได้เลยซื้อเสียซื้อ ซื้อเสียซื้อมาใส่ นี่สวยทั้งนี้ อันนุ่งดูดูสวยทั้งนี้ เอาได้มั้งกะ เห็นแล้วนี่ เสียตัวนี้เห็นแล้ว
แน่จั่งซั้นตั่ว
มันหลุดอยู่อะไร
มันสิไปไส
นี่สิ เสียดำ เสียดำมันนี่นุ่งมาซื้อมาเพราะท่านจะนุ่งจ้าเสีย นี่ หมู่ใดนั่นก็สิคัก เดี๋ยวมื้ออื่นเขามาใส่แอร์ก็สิได้ ไปเป็นห้างตากผ้าไว้ทั้งคุณ
อืม
ตากทั้งคง
ลิ้นชักนี่บ่มีล็อกได้แม่นบ่เนี่ย
ล็อกอีกแล้วเนาะ อ๋อบ่ล็อกติ
บ่มีกุญแจเด้อล่ะ
เออบ่มีกุญแจ
ก็ใส่ไอ้
เอามันน่าสิมีอยู่โอ้บ่มี
บ่มี
อืม
ไว้แต่ใส่ไอ้เครื่องสำออกสำอางใส่นั่น
ตู้นี้ก็บ่มีประตู มันตู้อิหยังก็ได้แม่ว่าไป
เสียผ้ากะจ้ามันซื้ออีหยังกะดอกกะเดีย
<laughs>
กองอยู่กะเต็มอยู่อยู่ห้าวกะเต็มอยู่
เออ อ้าวก็เต็มอยู่ตู้ก็เต็ม
เอออยู่ตู้ซื้อไม่อีกกะเต็มอีก